ขอเสียงตบมือให้พี่ฟอร์มหน่อยฮะ
ใจคนไม่แน่นอนมันโยกย้อนเหลือเกินใจ ใจมันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อ ถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ถึงวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม ช่วยกันนะได้ไหม มา อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่ลอยกระทงหน่อยเด้อ ทำไมเยอะจัง สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผม ถ้าไม่เขินอายจะมาเต้นด้านหน้าเวทีได้นะครับ เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ถึงวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม ช่วยกันได้ไหมว่า อาจเป็นเพราะ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจ ทนได้อาจเป็นเพราะรักล้นใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ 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 ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีนะครับแม่ของน้องลีโอนะครับแล้วก็บ้านน้องฟอร์มนะครับรวมถึงพี่น้องชาว ปทุมธานีทุกคนนะครับที่มางานวัดบางกะดีนะครับผม
น้องลีโอไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พร้อมที่จะขยับจังหวะกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหม ผลงานเพลงต่อไปครับสารกยาครับผมมอบไปกับทุกคนนะครับ ขอดูมือด้านหลังด้วยนะจ๊ะ โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้ถึง100 คนนะคะแม่ๆนี่งานที่2แล้วนะคะ
ใจ ว่า ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าหัวใจใส่ลูกปิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณที่ยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนฟ้ากังวลเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ฟังได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เราขอไว้ขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้เลย
น้องลีโอร้องไปแล้วค่ะเป็นของฟอร์มนะคะตอนนี้ ถ้าเกิดน้องลีโอให้ดูเพจน้องลีโอนะคะเป็นอะไรสดค่ะที่เป็นน้องฟอร์มนะคะ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครและปิดปากคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานคุณเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับผมมีโชว์ร่วมกับน้องด้วยนะครับแต่ขออนุญาตร้องต่ออีกสัก2 ผลงานเพลงโอเคไหมจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับเข้าเพลงร้องครับผม ขอดูสเต็ปพี่น้องชาวปทุมธานีชัดๆหนึ่งทีหน่อยเลย สุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปโดนคลอกอีกแล้ว น้องแก้ว ไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนคลอกอีกซ้ำน้องจำไม่มัน อย่าไปหลงเพลินกับเงินคำความรักจริง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ถึง 150 คนนะคะ
กับชิงชัง
ตอนนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะแม่ๆเดี๋ยว
ต้องมานั่งช้ำใจ
ของน้องลีโอนะคะ
พี่จงจะตอนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาก็ จนสม
แชร์กันเยอะๆนะ
ไทยนะเขาก็ ให้เป็นพวงมาลัยเธอเอ๋ย กลับมาเสียเพื่อนคนดี มารักกับพี่ก่อน พี่ยอมรับเป็นเขาเองรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอ เลี้ยงเอง
แต่น้องโยกับพี่ฟอร์มนะคะต่อไปจะเป็นร้องคู่นะคะนี่เป็นพี่ฟอร์มร้องอยู่นะคะ
โซโซ เสียงดีกันจริงเลยเชียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะให้ถึง200 คนเลย
มารักกับพี่ บอกว่าพี่ยอมรับเองเขาเองน้องลูกคนหัวปีถ้ามีพ่อแล้วพี่จะขอ เรียนทุกคนมี เสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองคนละหนึ่งที ยาวกันไปครับขอเสียงให้ยานั่นด้วย เพลงนี้นะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วช่วงต่อไปผมจะขึ้นโชว์กับน้องนะยังไงขอดูสเต็ปทุกคนรอไว้ก่อนเลยนะครับผม เฮียนั่นที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแค่ได้ไหมจากพอดี บอกให้เรา ลงน้ำมายามราตรีเฮียนั่นโซพี่ออกมาที่เล่นราว ชีวิตเฮียนั่นนานๆต้องตาเสียงเพลงย้อนหลัง ต้องแก่เล่าความหลังยังจำแก่สู้คนทำเก็บงำมาหลายปี อาทิตย์นี้ต้องออกมายืนละเลงอะไรเราทำเพลงเลยจังหวะดี อยากย้ายสายเอวก็มีใจเป็นความที่ใจละดีก็ตาม สุดยอดมากโชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อย มา ด้านซ้ายดีหรือเปล่าขอเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ ด้านขวายังไงขอเสียงอีกทีได้ไหม ดีพอ สุดยอด สามารถมาตบรางวัลให้ได้นะครับตบรางวัลได้ตรงหน้าน้องก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้ถึง200 คนนะคะแม่ๆ เดี๋ยวน้องลีโอกับน้องฟอร์มคู่กันนะคะรอสักครู่นะ
สุดยอด อยากเร็วอยากเร็ว มามีแรงแก่แล้วผมยาวสีขาวเจ้าจัง หมดเรี่ยวแรงเท่านั้นที่หนูคอยนั่งพันปีเอาใจใคร อาทิตย์ต้องใช้ว่าโชว์ตั้งแต่เราโตยังมาดูกันไม่ได้ มาดูแลกันเจอ ก็ไปที่พัทยา เสียงปรบมือให้แดนเซอร์ด้วย สุดยอด ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเดียว เดียว
เดียวหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อแนทค่ะ
แน็ก แน็ก มีคู่ลอยกระทงหรือยัง
วันนี้เขาเดินกับสาว
หนูมีคู่ไหมลูก
ไม่มี
น่าสงสารเขานะครับ ทำขนาดนี้เขายังหนีไปอยู่กับผู้หญิงได้ ใครชอบขอเสียงปรบมือให้น้องสองคนด้วยนะ การแสดงออกดีมาก ช่วงต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรียนเชิญน้องชายผมมาอีกคนหนึ่งครับน้องลีโอเสียงปรบมือให้น้องชายผมด้วยฮะ ครับ ครับ
โห ผมนี่เสียวเลยอยู่ข้างหน้าโอ้โห แรงแทบไม่มี ข้างบนไม่รู้รู้สึกหรือเปล่านะแต่ข้างหน้าข้างเวทีเนี่ยเวทีเนี่ยโยกวุบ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 ผมเสียวมากเลย
พร้อมไหมหนู
พร้อมมาก
เอากี่เพลงดี
ต้องถามคนดูเลยว่า
อยากฟังสักกี่เพลงครับ โอ้โหเท่าไหร่นะแม่ โอ้โหลงมาเนาะ เหนื่อยนะแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่จะลองคู่นะคะ
ยันสว่าง เกรงใจเจ้าวาดและพระหลวงพี่เท่งเขา ฮะ เต็มร้อยเอางี้ดีกว่าจำนวนเพลงกี่เพลงผมไม่รู้แต่จำนวนเพลงทั้งหมดที่จะเล่นต่อไปนี้ผมจะทำกับน้องให้เต็มที่แล้วกันโอเคไหม พร้อมไหมครับน้อง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจัดไป ให้น้องลีโอเช็คอายุแฟนคลับที่มาดูเราหน่อยดีกว่า
ไหนขอเลยอันนี้เท่าไหร่ 60 60ใครให้มากกว่า60มีไหมที่นี่
60 75โอ้
75โอ้โห
วัยกลางคน
ใช่ครับคน มีใครให้สูงกว่านี้ไหม20อันนี้ให้มาต่ำเลย อันนี้เท่าไหร่ 30โอ้โห
โอ้โหเยอะ งั้นเอาใจไม่ถูกงั้นเราเหมารวมเลยได้ไหม
เอาเลย
เท่าไหร่ ก็แจ๋วแล้วกันนะ
นี่
เกทับกันทำไมเนี่ย มีเกทับอายุกันด้วย30เป็นแจ๋วครับ
สนุกกันให้เต็มที่นะช่วงนี้ครับ ขอดูลีลาทางนี้หน่อยได้ไหมฮะป้าปากทางดูเร็วหน่อยป้าป้าป้า โอ้โห ตรงกลางนะว่ายังไง
ลีโอบ้างดีกว่า ป้าป้าป้า
พี่ขอ อายุปัญหาน้องเอ๋ยมีมานั่งทำตาติด น้องอายุ30เอา30ทำไมยังสวย
ยังเป็นตังแล้วเคยข้าวตังขาวดาว ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้า ยังมองตาแม่โอ้
ของใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
เท่าไหร่นะ
50แล้ว ไม่ตังคนแล้วจะจนนาที
แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอาตอน50ท้องแม่แก้มผมยิ้ม ที่50ทำไมยังสวย
มาดีกว่า
แม่แม่
นานๆไปก็ได้นะ ด้านหลังว่าไงนะ โอ้โห นั่งอยู่ก็ได้นะเนี่ย
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว50ดังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าดี
โอ้แม่มะพร้าวเมืองตังน้องเอ๋ยมามันเอามาลอย60โอ้ยไม่เก็บน้อง เอา30ดูสิยังสวยเอา40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวยแล้วสิไหม60ดูสิยังสวยจะสิ 70ดูสิยังสวยมี80ไหม60มีไหม90มีไหม ดูสิ ยังสวย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้คุณพี่เขาเดินมา
ว่าไง
พี่ครับผมขอเพลงมนแคนหน่อยได้ไหมครับ หนูร้องได้ไหม
ร้องได้บางเพลง
สักท่อนได้ไหมมีเพลงไหนร้องได้
ต้องถามว่าพี่อยากฟังเพลงไหนของแทน
อยากฟังเพลงอะไรพี่
คุณพี่
เพลงอะไรนะครับ เพลงอะไรนะ
เพิ่นผมเป็นผู้สาวจากเด็กบุรีรัมย์ครับ
โอ
โอ้ย
้
ผมคนศรีสะเกษนั่นเองน่าจะร้องไม่ได้นะ
ร้องได้ไหม มันบ่แม่นผู้สาว
ได้ประมาณนี้ครับพี่
ผมคนนนทบุรีนิดหน่อยนะเดี๋ยวงานหน้าผมมาร้องให้เองโอเคนะพี่ วันนี้ขอบคุณทุกอย่าง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เจ้าวาดนะครับผมแล้วก็
ครับขอบคุณพระคุณเจ้าวาด
พระทุกรูปแล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านครับที่มาร่วมสนุกแล้วก็มาจอยมาแจมกันในวันนี้นะฮะสนุกสนานมากพี่ปอมา
ครับ ก็ขอบพระคุณพระเจ้าวาดนะครับรวมถึงพระทุกรูปเลยที่ทำให้ได้เกิดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้กับทุกคนได้มีความสุขในค่ำคืนนี้และรวมถึงพวกเราทั้งสองคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในงานลอยกระทงปีนี้ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจกันและกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มา
เดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่เซลฟี่
โซฟี สวยแล้วพี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เชิญมาข้างหน้าเลยครับคุณแม่
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
ใครเหงื่อออกซับหน้ากันแน่ได้พร้อยนะจ๊ะ
ครับ
นี่ ใครมีป้ายไฟหรือว่ามีอะไรชูขึ้นมานะจ๊ะ
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วแป๊บนึงครับคุณเดือนยังไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนะ
3 2 1
เย้ อีกทีครับเพื่อเสีย3 2 1เฮ้ โอเคไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ